ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะคะ ไปรับชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงแค่เลข Open ID ที่เป็นตัวเลขล้วน หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Valorant Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัดอย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุ่นมากับพอยคุ้มสุดถูกสุดแอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆ ถูกคุ้มชัวร์กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับเพราะว่าผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้ที่ 3 สิงหาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าพเนจรแห่งความมืดนั่นเอง การันตีสกินแน่นอนนะครับใน 100 คูปองนะครับผมถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยนี่นะครับผมพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสกินที่โชว์เป็นสกินของไฮยาเตะมูนไลท์นั่นเองนะครับผมถือว่าสวยงามเลยเนาะก็สำหรับในกระดานนะครับผมจะแบ่งเป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นตาเชิญสกินแสงจันทร์เนาะขวามือเป็นตาเชิญสกินสายโหดนะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นตาเชิญสกินสายแท้งนั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะพาไปดูทางซ้ายมือก่อนละกันเนาะตาเชิญสกินแสงจันทร์นะครับสกินแรกก็จะเป็นสกินของไฮยาเตะสกินนี้นะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเองต่อไปนะครับเป็นสกินของ d l a c นะครับ limited สีส้มเหมือนกันเลยสกิน Moonlight สกินนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านซ้ายมือนะครับต่อไปพาไปดูสกินทางด้านขวามือนะครับตาเชิญสกินสายโหดนั่นเองสกินแรกเป็นสกินของวูคองนะครับเป็นสกินระดับ legend นะครับผมสกินนี้ และอีกสกินหนึ่งนะครับผมเป็นสกินของคิกซี่นะครับเป็นสกินระดับ Valor Pass นั่นเองสกินนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านขวามือนะครับต่อไปพาไปดูสกินสายแท้งนะครับผมสกินแรกเป็นสกินของมีน่านะครับผมสกินนี้นะครับ limited สีเขียวนั่นเอง ซึ่งผมมีแล้วนะครับ และอีกสกินนะครับผมเป็นสกินของซิปนะครับสกินนี้ limited สีเขียวนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสกินทางด้านล่างนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับผมนี่ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาถึงวันที่ 6 สิงหาเท่านั้นนะครับผมเปิดให้เล่นกันน้อยมากๆเลยนะครับผมในการเล่นนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 1 คูปองนะครับผมครั้งที่ 2 ถึงครั้งที่ 8 นะครับผมอยู่ที่ครั้งละ 9 คูปอง ครั้งที่ 9 18 คูปอง ครั้งที่ 10 18 คูปองนะครับครั้งที่ 11 199 คูปอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 349 คูปองนั่นเองโอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ 1.10% เท่านั้นนะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่ออยู่ที่ 10% ชิ้นส่วนรูน 4.90% คัมภีร์ขั้นสูง 9% ลูกแก้ว 15% อีโมจิ 24% และก็เอฟเฟกต์ 30% นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมจนได้1 skin เลยในราคา100คูปองนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin ทางด้านซ้ายมือขวามือหรือว่าข้างล่างเนาะเราก็ต้องมาลุ้นกันดูมาครั้งที่1 1คูปองจัดไปเลย จะได้อะไรนะครับมาลุ้นกัน ได้เป็นกล่องชิ้นส่วน rune นะครับผมต่อไปครั้งที่2นะครับ9คูปอง ได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปเนาะครั้งที่3นะครับ9คูปอง เฮ้ยกับได้ skin เนาะได้เป็นลูกแก้วนะครับผมครั้งที่4นะครับ ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนั่นเองครั้งที่5นะครับผม ได้เป็นอีโมจิเนาะ ครั้งที่6นะครับ9คูปอง เอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมต่อไปครั้งที่7แล้วนะครับเพื่อนๆ ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ครั้งที่8นะครับผม ได้เป็นเอฟเฟกต์สังหารเนาะต่อไปครั้งที่9นะครับ18คูปองแล้วนะครับผม โอ้โหต้องใช้เต็มโควต้าเลยนะครับผมต่อไปครั้งสุดท้ายนะครับจะครบ100คูปองพอดีเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ skin ฝั่งไหนนะครับใจจริงอยากได้ฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวาเนาะแต่ผมคิดว่ามันออกข้างล่างนะครับผมมา จะได้ฝั่งไหนมาลุ้นกัน ได้ข้างล่างจริงๆด้วยนะครับผมได้เป็นตาเชิญ skin สายแท้งนะครับผม มาเดี๋ยวเราก็ไปรับกันนะครับผมก็ขาดอยู่แค่ skin เดียว skin ซิปนะครับผมจัดไปเลย นี่ได้มาแล้วนะครับผม skin นี้ ก็ถือว่าน่ารักเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับรีวิวกิจกรรมนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มาทำการรีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยต์นะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ